โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมนะจะเป็นคลิปอัปเดตแบบเร่งด่วนนะผมนะเนื่องจากว่าเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับผมนะก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะผมนะอาจจะไม่ได้ทำคลิปต่อหลังจากคลิปนี้นะผมนะแต่ว่ามีคลิปลงเรื่อยๆแน่นอนนะผมนะเนื่องจากว่าเป็นคลิปที่ดองนะครับผมนะแล้วก็อัดไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตอะไรบ้างนะผมนะเรื่องแรกเลยคือจะเป็นเรื่องการ craft เอ่อการ craft อะไรดีการ craft accessory เนาะเออก็คือการ craft ของประดับนั่นแหละพูดง่ายๆนะผมนะซึ่งการ
いらっしゃいま
craft ของประดับเนี่ยก็คือจะเป็นการ
どれになさいますか？
craft เขาจะเรียกว่า craft อะไรดี craft ของประดับอะเออก็คือ craft ของประดับนั่นคือ craft ของประดับอะแต่ว่าประดับเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปเนื่องจากว่าสล็อตการใส่มันจะเยอะขึ้นนะผมนะตามจำนวนของที่เราเลือกเนาะซึ่งถ้าของที่เรา craft เนี่ยมันดีขึ้นก็คือสล็อตการใส่เนี่ยมันจะดีขึ้นแล้วสล็อตพวกนี้เอาไปทำอะไรนะผมนะสำหรับสล็อตพวกนี้นะผมจะเป็นการเอาไปใส่ rune นะผมนะอ่าถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับตัวละครเราอะเออของประดับจะเปรียบเสมือนตัวละครเราตัวละครหนึ่งซึ่งตัวละครหนึ่งก็จะสามารถใส่ rune ได้สี่ช่องนะครับผมนะซึ่งอันนี้มันยังสามารถใส่ได้แค่สามช่องนะผมนะเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยคงจะมีอัปเดตอะไรเข้ามามากกว่านี้นะผมนะอ่ามีอะไรที่มันมากกว่านี้แน่นอนนะผมนะสำหรับของประดับเนาะแน่นอนแน่นอนนะผมนะโอเคอันนี้ส่วนวิธีการ craft นะผมนะของ craft เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าหาจากไหนเพราะว่าวันที่ผมเล่นเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบห้าวันที่มันอัปเดตเข้ามาเลยนะผมนะเออคือวันที่มันอัปเดตเข้ามาเลยซึ่งพอผมกดไปที่ To Enchantment Quest ซึ่งมันก็ยังไม่มีขึ้นมาหรือว่ามันหาจากพวกนี้ก็ไม่รู้อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องกลับบ้านผมก็เลยยังไม่ได้ลองลงด่านพวกนี้ดูเลยนะผมนะเออก็โอเคเนาะไว้ถ้ามีอัปเดตทีหลังก็คงจะเป็นอัปเดตช่วงหลังปีใหม่แล้วแหละนะครับผมนะเดี๋ยวหลังปีใหม่เดี๋ยวจะมาพูดถึงระบบนี้อีกรอบหนึ่งนะผมนะซึ่งวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่ยังบอกไม่ได้แบบเต็มๆนะผมนะก็เอาไว้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นประมาณนี้เนาะเนี่ยเห็นไหมมันใส่รูนได้สามช่องก็รูนได้สองช่องนะผมนะโอเคข้ามไป
いらっしゃいませ。
จบไปสำหรับอันนี้นะผมนะเดี๋ยวไว้หลังปีใหม่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแบบละเอียดเลยนะสำหรับระบบนี้นะต่อไปนะผมนะสิ่งที่มันได้อัปเดตเข้ามาคือจะเป็นแคมเปญนะผมนะซึ่งแคมเปญเนี่ยผมได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะแคมเปญที่มันแจกก็จะมีหินสีรุ้งเออหิน limit break สีรุ้งเนี่ยห้าสิบก้อนแล้วก็จะเป็นหินตัวละครเอ้ยไม่ใช่หินตัวละครเอ่อตั๋วตัวละครสีทองฟรีนะครับผมนะสิบใบแล้วก็สุ่มอาวุธฟรีครั้งหนึ่งนะผมนะได้สิบเอ็ดอาวุธซึ่งผมสุ่มไปหมดแล้วนะผมนะเกลือนะผมนะอันนี้คือสิ่งที่สองที่มันได้เข้ามาสิ่งที่สามคือจะเป็นอีเวนต์นะครับผมนะอีเวนต์ที่มันได้เอาเข้ามา rerun ก็คือจะเป็นอีเวนต์ของ Edith ทั้งสองอันเลยนะผมนะซึ่งของแรกเนี่ยสำหรับใครที่เคยลงอีเวนต์พวกนี้มาแล้วนะก็คือจะไม่สามารถลงแล้วได้ของแล้วนะผมนะแต่ว่าสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่เคยลงเนี่ยแนะนำว่าให้มาลงนะผมนะเพราะว่า rune เออเพราะว่าไออีเวนต์พวกนี้มันสามารถได้ rune rune ได้ rune ก็ได้แล้วก็มีหิน limit break ด้วยนะผมนะหิน limit break สีม่วงเนี่ย ลองมาดูลองมาดูนะผมนะ แต่ผมเคยลงจบไปแล้วไงก็เลยแลกของพวกนี้ไม่ได้ต่อแล้วนะผมนะ อ่าเนี่ยเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมเห็น limit break สีเออเห็น limit break สีม่วงเนี่ยส่วนอีเวนต์นี้จะเป็น rune ธาตุน้ำนะผมนะลองมาดูกันแล้วกันว่าใครผู้เล่นใหม่คนไหนยังไม่ได้ลงนะผมนะก็มาลงดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ต่อไปนะผมนะเรื่องสุดท้ายละน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายละเพราะว่าผมรีบจริงๆนะผมนะถ้าผมไม่ละเอียดก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะเดี๋ยวไว้จะมาอัปเดตอีกรอบนึงหลังปีใหม่กันนะผมนะ สำหรับอีกคลิปเอยอีกรอบนึงก็จะเป็น หอนะผมนะ คือตอนเนี้ยหอคือจากตอนแรกที่ผมคิดไว้คือนึกว่าหลังปีใหม่เอ้ยแล้วไม่ใช่หลังปีใหม่หลังหนึ่งปีมาเนี่ยผมนึกว่าหอมันจะทำการรีใหม่หมด reset หมดสุดท้ายไม่ใช่นะผมนะ หอ normal หอ hard ไม่ทำการรีอะไรเลยนะผมนะ คือหอมันไม่รีเลยอะ ผมนึกว่ามันจะรีนะสุดท้ายมันไม่รีนะผมนะเออเอาถ้าผมแปลกใจกันเลยทีเดียวเชียว แต่มันดันเพิ่มหอ very hard ขึ้นมานะผมนะ ซึ่งหอ very hard เนี่ยมันจะแตกต่างจากหอที่แล้วแล้วมานะผมนะ ที่ผมบอกว่ามันแตกต่างเพราะว่าตัวละครที่มันเจอเนี่ย มันจะไม่ใช่พวกมอนตรง monster นะผมนะแต่มันจะเจอตัวละครนะครับผมนะ อ่าเห็นไหมซึ่งเออแต่ละชั้นก็จะเจอตัวละครที่แตกต่างกันไปนะผมนะยกเว้นชั้นนี้เนาะ มันจะมีอยู่สองชั้นที่จะเจอเป็น monster นะผมนะเออก็คือชั้นนี้กับชั้นนี้นะครับผมนะ ส่วนชั้นสุดท้ายจะเป็นบอส ฟานาติโอนะผมนะเออซึ่ง trick การลงเนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วนะผมนะลองอ่านดูนะเนี่ยมันมีบอกอยู่นะเนี่ย กดเข้ามาตรงคำว่าทิปนะผมนะเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะวิธีการลงแต่ละชั้นเนี่ยลงยังไงนะผมนะเนี่ยเขาแนะนำไว้หมดแล้วนะ ลองมาอ่านกันดูนะผมนะลองมาอ่านกันดูนะ อืม ว่าบอสชั้นแรกที่เราเจอเนี่ยจะเป็นบอสธาตุน้ำนะผมนะเพราะฉะนั้นบอสธาตุน้ำเนี่ย ทางที่เราจะเอาชนะบอสธาตุน้ำคือเราต้องเอามอนเอ้ยไม่ใช่เออเอาตัวละครธาตุ ดินลงไปสู้นะผมนะอ่าเอาตัวละครธาตุดินลงไปสู้เนาะโอเคนะผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับหอที่มันเอาเข้ามาผมก็นึกว่ามันจะรีใหม่หมดสุดท้ายเป็นแค่การเพิ่มหอเข้ามานะผมนะ จบเลยส่วนของรางวัลก็ นี่นะ ตามนี้นะผมนะ ของรางวัลถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะอยู่นะผมนะเออมันก็โอเคนะมันก็โอเคอ่ะก็คือมันโอเคอ่ะเออแค่นั้นแหละ โอเคก็คือโอเคนะผมนะโอเค อัปเดตมีแค่นี้สำหรับวันนี้นะผมนะเออแบบว่าเร่งด่วนที่สุดนะผมนะ โอเคนะครับผมนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะผมนะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะบอกเลยว่าอาจจะยังไม่ค่อยละเอียดมากเพราะว่าเดี๋ยวไว้หลังปีใหม่เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกรอบหนึ่งนะผมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหอหรือว่าเรื่องการคราฟของนะผมนะเออโอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีจะฝากแล้วนะผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับไว้เจอกันในหลังปีใหม่นะครับผมนะเออ โอเคบ๊ายบายไว้เจอกันครับ